โอ้แล้วหมอกเยอะ
แต่ ของมันเยอะเนี่ยต้นไม้ต้นเล็กๆเนี่ยหลังต้นไม้เล็กๆเนี่ย เฮ้ย เห็นป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลงไปสองคนนะ
ไอ้เหี้ยมันย่องอยู่ตรงเลยใช่ปะ
เฮ้ยทำเลยสองคนนะติดพิษเนี่ย อุ้ยโดนโควิด
มันย่องอยู่ย่องกันกัน
เฮ้ยยิงคนแล้วไอ้หนุ่มทำไรหนุ่ม
เฮ้ยระวังมันสวนนะเว้ยพวกนี้นี่แม่งแบบมันลักกี้ชอบนะเว้ย
เฮ้ยติดพิษอยู่อ่ะมิเทสวิ่งไปหา
ใช่เหรอ
ใช่คนนี้
เออว่ะมีเป็นวิ่งหาวะ จำได้ยิงโดนหัวไปที่ผายเลยตอนมันนั่ง
ที่โดนหัวเนี่ยผมเล็งโดนตัว คนละนัดเลยเนี่ยสับสับสับเนี่ย
แถวนั้นใช่ไหมโอเค
ใช่แถวนั้นนะ
ที่นั่นวิ่งไปดูแล้วมั้ง
ที่นั่นอยู่ในน้ำอยู่เลย
วันนั้นเลย เฮ้ยระวังหัวแชมป์ระวังหัวอ๋อจะปิดซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปไม่ได้วะติดมีเทสวะ
ใช่มิเทสจะวิ่งไปหามันเออผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว มันเดินกลับมาหามิเทสกันอุ้ยเฮีย
อุ้ยลูกฟุกนะเว้ยระวัง
เออ
เหมือนมิเทสเดินไปหามันนะความรู้สึก เพื่อนมันกลัวว่ะ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใกล้ใต้บ้าน อ่ะพี่ยิงพี่ค่อยๆดันเข้าไปละ
ไอ้เฮีย หัวแตก
<laughs> กูยิงพี่ค่อยๆดันเข้าไปอ่ะอ๋อมันอยู่ตรงฝั่งนี้ไอ้สัส
อะไรนู้ อยู่ตรงนี้ใช่แล้วมันไม่เห็นเพราะมันเพราะอะไรวะตะข่ายมันบังกูนี่
อ๋อเพื่อนเราไงเพื่อน
จะรู้เข้าหัวเลยหนุ่ม
พ่อหนุ่มเล่นลูกซองตัด
เดี๋ยวนะเก็บลูกธนูก่อน
เก็บลูกธนูคือ
เดี๋ยวไม่ต้องเผาก็ได้พี่เดี๋ยวค่อยมารูดมันดูปืนมานี่
ไม่ต้องเผาไม่ต้องเผา ปืนมันน่าเล่นอยู่ ยิงติดไว้ใครมันบีบแต่ว่าแป๊บนึง เดี๋ยวพี่เคลียร์พีเทค
ไม่ต้องปล่อยไปเลยอ๋อมันเราต้องเคลียร์นี่หว่า เพราะเดี๋ยวมันไอ้นี่เรา
พีเทคไปไหน
มีระเบิดนะปาใส่มันเลย
ได้พี่มี
อย่ายอมกลางน้ำมันกูยอมใจ
เฮ้ยเอาไงเยอะๆ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทำให้มันหลอนๆทำให้มันหลอนๆทำให้มันหลอนๆ
เนี่ยอยู่หน้าผมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยชีวิตออกซ้ายใช่มันออกซ้ายมันออกซ้ายมันออกซ้าย
หัวแตก ดู ว้าวสนุกจริงๆ
มันตอบเสร็จทีเดียวตัด
อะไรนะ
ไอ้น้อง
ดูไปเล่นปืน
ได้หีหมายแต่ปืนไม่ ไป
อีกาเอา ทำ
ผมเลย พี่เชื่อว่ามันไม่กล้าหรอก อยู่ในห้อง
บ้านเนี้ยนะ
สไลด์ออกมา
ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว หัวแตก สไลด์อย่างนั้นน่ะ วิโหปืนเก็บเสียง มีคนหนึ่งอะ
หายอยู่นั่นน่ะอุ้ยเลือดออกเลือดออก
เฮ้ยผม
มันวิ่งใส่อะมันวิ่งใส่ถอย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 ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ย เฮ้ยขอนเป็นไงล่ะหนุ่ม
กูเลยจะบอกให้เชฟถีบประตูออกไปเลยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาแล้วสัส
เออเอามุม คน
เวลาผู้ปวดแฟนนิ่งใส่พอ
เดี๋ยวหัวต้องแบก
กลัวสโมองยิงใส่แม่งอะ
แม่งไอ
ไอ้
คุณเก็บเสียงยิงแม่ง
เหี้ยที่สไลด์ออกมาสไลด์ออกมาทำไม
เอาไว้ว่าหัวแตก
อ้าวไอ้สัส
มาเล่นคนล่างฮะ โอ้โหอันนี้คือบล็อกตัวเองเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
เอ้ยอันนั้นเบอร์เอาแล้วนะ
มะนาวเหรอ
ใช่น่ะพี่ปา flare ไปโดนตัวมันอะไม่เผานะ
โอเค
ยิงเต็มที่แล้วผมมีกล่องกระสุนอยู่
ติดพิษอยู่ไหน ติดพิษอยู่ไหน กด E เห็นเลย ติดสัตว์ฟอร์มเซียน
โอ้ยนั้น โดนตัวมันเนี่ย
โอ้โห ฟอร์มเซียนติดเหี้ย
ลูกระเบิด ตายถ้ามึง
ไอ้เหี้ยเราพวกไอ้เหี้ยเนี่ยโถมเข้าไปแม่งตายอ่ะเลยไหม
มันคิดว่าบอมแรดน่ะมันไม่
โอ้ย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 
แรง
โอ้ย
อ๋อเล่นธนูนี่ไงธนูหนาม
เนี่ยหนุ่มแสงปืน พ่อหนุ่มเสื้อแดงพ่อหนุ่มเสื้อแดงพ่อหนุ่มเสื้อแดงมันเอาลูกซองยิงแชมป์โคตรไกลเลย เก็บคนหน้าก่อนเก็บคนหน้าก่อน พ่อหนุ่มเสื้อแดงมันเอาลูกซองยิงตรงนั้นอะ <laughs> ยิงเข้าไปในบ้านอะ
หน้าอยู่ตรงไหน
มีคนอยู่บนสุสาน มีคนอยู่หน้าพี่ เห็นไหมเห็นหัวว่าไอ้คนนั้นสองคนนั้น
ใช่เห็นแล้ว เดี๋ยวมันจะโดดขึ้นนะ
แหลกโว้ย
อุ้ย spark มีคนหนึ่งมีสองคนนะ เฮ้ยธนูระเบิด เฮียตรงนี้ไปไม่ได้
อยู่หน้าพี่นะ ชิดแหละหินเดียวกันเนี่ย มึงจะเอาหมัดแทงกูจริงดิ
เออมันจะหมัดต่อยแล้ว
มันจะเอา officer ต่อยพี่อะ
วิ่งอ้อมฮะ ไม่ฉลาดเลยนะอ้อมทางนั้นนะผมบอกเลย
ติดไฟแชมป์ติดไฟลูกซอง ไม่ติดพิษอ่ะ
อีกการพิษเปล่า
ไม่รู้พี่ยิงพิษติดกำแพง
อยู่ตรงไหน
นอกรั้ว
เห็นแล้ว อ๋อ
อ๋อโอ้โหขอบคุณ
โอ้ย
ไม่โดดได้ติดพิษติดพิษพอติดพิษติดพิษ เขากำลังลนเขาลนไปทางซ้าย
ล ม
เขาไปทางซ้ายไปทางซ้าย แกว่งก็แกว่งเฮียปืน พวกมึงยิงเอามายิงกันได้ไงว่าลูกพุ่มพวงแล้วใส่ลูกเลือดเนี่ย โคตรแกว่งเลยนะ เอาเลือดไหลอุ๊
โอ้โหหัวแตก ดูมันเดินดิดูมันเดินเดินเนี่ยนะ
เดินสไลด์เหมือนคนเมื่อวาน <laughs> พ่อหนุ่มเหมือนเมื่อวานโอ้ไม่จะรอยิงอยู่เหลือ2 นัดจาก 20
ยิงสองนัดแบบสุดยอดเลย
สุดยอดพวกมึงเนี่ยเฮ้ยไปตายหนามไปตายหนามไปตาย
เจ็บมาก ระวังขวานะประตูขวาเลย
แชมป์เจ็บใช่ไหม
มันเดินอยู่เลย
เหลือคนเดียว เทพี่หมดเลยเหลือคนเดียว ติดพิษติดพิษติดพิษ วิ่งไปทางขวา เดี๋ยวส่องให้ อยู่ข้างในลึกๆ
ระเบิดระเบิดระเบิดปาระเบิด
ไม่พี่อยู่หลังควัน
ปาตรงผม
ติดพิษอีกแล้วติดพิษอีกแล้วติดพิษอีกแล้ว ติดพิษอีกแล้ว เฮ้ยวิ่งใส่พี่วิ่งใส่พี่วิ่งใส่พี่ประตูพี่ประตูพี่เลย อยู่หน้าประตูอ่ะชิดเลย เงาแน่เชียวมันชุบอยู่มันชุบอยู่ มันชุบอยู่
เยี่ยมกูถามจริง
ยอด สุดยอดละ
มึงทำกล้าทำสิ่งนั้นได้ยังไง
กู
เยี่ยมกูถามจริงเหอะ
ยิงพี่ใส่พี่ มันเล่นหน้าบายมันได้เล่นหน้าบายไฟสองอันใช่ไหม
ไอเนี่ยแหละที่ผมยิงมันทีนึงที่มันมายิงพี่ตรงรูตรงนั้นนะ ตับไม่ได้ยิงนักนะ
ทีพิษแม่งรวยๆเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีการพิษกันอย่างนี้นะหนู เฮ้ย เฮ้ยวิ่งใส่เรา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 แชมป์วิ่งใส่เราแชมป์มีแถบเปล่า
มี
วางเลยวางเลยวางเลยทันนั้นนั้นนั้น
ที่ตรงนั้น
เนี่ยวางเนี่ยวางอยู่แถวเดินเนี่ยเรารีบวิ่งออก หนูมันจะเหยียบอ่ะ เร็วเร็ว
ไม่แน่นะ
หลบหลบหลบตรงไหนที่หลบ
นี่เข้านี่
โอเคโอเคแคมเข้าไปยังไม่ทันพี่ไม่ทันแล้วมันอยู่นู้นแล้วมันอยู่นู้นแล้ว เห็นป่ะเห็นไหมมันทำอีกาดังเห็นไหม มันอยู่นู้นแล้วมันอยู่นู้นแล้ว มันปีนบันไดแชมป์มันปีนขึ้นไปทำไม กูดังเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ มันได้บนหัวผม
เข้าไปแล้วเข้าแล้ว เข้าไปแล้ว
เรียบร้อย ตายได้ควาย
มีคนอยู่บนหลังคา
เฮ้ยจะยิงคนหลังคาเท่าไหร่ ถือวินฟิลแนบเอวอยู่
อยู่หลังบ้าน
พร้อมเลเวลลิ่งอ่ะ ต้องออกมาผม
<coughs> งั้นพี่ไม่เข้าใคร
โอเคแต่ผมถือ โอ้ยเลือดออก
เลือดออก
นกเลือดยิงมัน
ไม่เชื่อไม่เกี่ยวจริงไอ้สัสไม่เห็นได้ไงวะ โอ้ติดพิษ
อยู่ไหนของบ้านอ่ะ
ใช่อยู่บนหลังคาป่ะมันจะมาชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนข้างใน
ใช่ผมอยู่
นะฮะอยู่ข้างในเนี่ย
เนี่ยผมมองเห็นศพเพื่อนมันอยู่ในนั้นไหม
อยู่ในนั้นนะ
เราคุยกับมันหน่อยไหม เราออกไปไหนไม่ได้นะในห้องนะ
เอาเลยมาแกล้งมันถือว่าไฟเหรอ
โยนไปเลยไปเลยตะเกียงอะลงมันยิงโดนหัวนะถือวินฟิลแนบเอวอยู่นะ
ใช่สิคือนะวิว กลัวเหมือนกัน หาตะเกียง
ผมเนี่ยนะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ยิงพิษใต้ตีนมันอ่ะกระเด็นขึ้นไปข้างบน เนี่ยเรา
เฮ้ยตายเฮ้ย มันปล่อยใจ
เอา
มันไม่ไหวแล้ว
มาแล้วครับ
มันหมดสิ้นทุกอย่างในชีวิตแล้วเลย
หมดสิ้นทุกอย่าง เดี๋ยวพี่เอาแมลงบินนำให้
เอ้า มันไม่เกี่ยวกับดัก
นั่นนี่ไม่เกี่ยวกับอะไร
เฮ้ยโอ้โหห้องเฮียนี่หงายเลย ดูว่ามันอยู่ห้องข้างบน ยิงไล่มันไปก่อนแหละ
เนี่ย
มันติดพิษอ่ะมันเล็งรออยู่
ใช่ติดพิษเล็งรออยู่
มันใช้ในแมตช์มาร์คสองอะน่ะมันไม่เหยียบกับดักผมอะ
เออทำไมไม่เหยียบอ่ะ
มันเห็นหรือเปล่าเออ
เออมันไม่เหยียบอ่ะ
กระโดดข้ามมาหรอมันเห็นมั้ง ไมโครเลย
ไม่ได้ถ่ายมาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเลี้ยวเรือก่อนต้องยิงพิษไล่ ออกไปข้างนอก ไอ้นี่แหละที่อยู่ทีมข้างใน
บางทีโดนหัวนะเหมือนมันจะเล่นลูกสลักอยู่นะเป็นเหมือนลูกสลักอะ
โดนพิษ
โดนตู้นะ
ไม่สู้แล้ว
หนังอยู่ไหนนะผมยังเห็นแล้ว
โดดอยู่ แชมป์มันดันมาลง ไอ้คนเดิมที่ยิงแชมป์อะเลนเดิม
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยใครโดดมาใส่หัวกูไอ้แชมป์
ไอ้เหี้ยโดดลงมาอีเวน ไอ้เหี้ยบอลยิมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันโดดมาใส่หัวเรา
ไม่โดดลงมาผมนึกว่าพี่โดนยิงอะร้อง
ไอ้หลังพัง
เอามาสู้กันอยู่
เรียบร้อย ถ้าตายไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยมันไปที่ศพไปที่ศพไปที่ศพไปแน่น่ะเล็งรูแล้วเลยแหละ
ไปตาย
ไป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 ก่อนไปก่อน
หลังมา
ตายเนี่ย
มันไม่เห็น
ตายเนี่ย มันเลือดไหลตายเนี่ย
เจ้ามันตกมาตาย
เอาไอ้ควายจะโดนมัน
ไอ้เจ้ามันตกมาตาย หมดยัง เหลือใครปะไม่รู้ไม่เหลือใครไม่รู้ไม่เหลือใครตกมาตาย เชฟ ตะเกียบนี้
ไม่มี
เหี้ย มึงไปดูคลิปได้เลยโคตรเหี้ยเลย กูเห็นมันตายลงมาหมด แล้วมันไม่รู้ว่ามันสูงมากเลยนะเว้ย
คนนี้อย่างสูงเลยมัน
แล้ว ไอ้เหี้ยนั่นแม่งมีเลือดไหลตาย ไอ้เหี้ยนั่นมันโดดมาเหยียบหัวกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเบื่อเอ็มไปแต่ อะไรของพวกมึงเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่หรอมันจะยิงผมมันเดินติดเสา
ไอ้เหี้ยตรงนี้เสามันเยอะเว้ยกูยิงไม่ได้ จะยิง3-4 นัดยิงไม่โดนไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ย เอาธนูกูขึ้นมาแล้ว ไปดูแท็บข้างบนกันครับ แล้วก็ตายในบ้านมีแท็บปะวะ แท็บแชมป์ยังอยู่เลยเนี่ย
มันฮะใช่เหรอ
ทำไมไม่โดน เนี่ยพี่สแกนเจอ เดี๋ยวมันวางใหม่
มันวางไหมผมไม่ได้วางตัวนี้ผมวางตรงนู้นโอ้ยพี่เกือบเหยียบไปนะ
เออดีนะพี่ไม่ได้ถอยไป แต่พี่โดน
ผมมีการฮิตเลย
ไม่เป็นไรพี่ก่อนนะพี่ก่อนพี่ยิงเยอะมากเลย
เจ็บ
พี่ยิงโคตรเยอะเลยนะ เสียงอะไรวะ
ผมว่าหน้าไม้ยิงที่มันเทพ
พี่เล็งประตูนี้เนี่ย ลองโอ๊ยเอ้า
เอาตาย
เราไม่กด F ฉันละแปลกใจจริงๆ อยู่ตรงประตูพี่หมดเลยอยู่ฝั่งพี่หมดเลยมันพยายามจะมาช่วยคนที่ล้ม
อยู่ฝั่ง
มันพยายามจะมาช่วยคนล้มเนี่ย ถ้าแชมป์มองเข้ามาอยู่โซนซ้าย เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์คนจีน
มันอยู่
มันยิงพิษใส่เพื่อนอ่ะ
อุ๊ย
กูได้ยินเสียงมันร้องอยู่ข้างในสุดเชียวมันยิงพิษใส่เพื่อน ว้าว หูฟังดีจัง หูฟังดีหูฟังดีมากพี่เสียงเนี่ยปุ๊บมันหันมาแล้วยิงเลย ตัวฟรีเสื้อแดง
วางกับดักหน้าประตูแล้ว
โดนพิษโดนพิษหนีไปหาแชมป์ละ พี่กดอีเห็นอยู่ โดนพิษวิ่งใส่พี่ วิ่งไปใต้ตีนแชมป์วิ่งไปใต้ตีนแชมป์ โดดออกน้ำ อยู่ข้างนอกปะ
อยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่โดนพิษรอบนี้ ใช่อยู่ข้างนอก ถ้าพี่จะหนีขึ้นพี่หนีขึ้นทางนี้ได้ใช่ไหมข้างหลัง
ใช่
โดนพิษ
โดนอีกแล้ว
ไล่พี่หนีขึ้นนะ
ไปหนีขึ้นเลยหนีขึ้นเลย
หนีขึ้นละ
ผมดักตรงรูนี่
อยู่ในห้องแชมป์อยู่ในห้องเข้ามาเลยแชมป์ค่อยๆถ่ายเข้ามา
อ๋อห้องนั้นนะ
ห้องกลางบ้าน
โอเค อย่างชอบเลยอยู่ห้องนั้นอะ มีมุมยิงอยู่
อุ้ยอุ้ยโกรธโกรธโกรธใหญ่แล้ว พี่ต้องโดดไปหาแชมป์ป่ะมันชุบเพื่อนได้นะมันดับไฟเพื่อนเลย
มันใหม่แล้วมั้ง
ไม่มันดับไฟเพื่อนมีคนนึง
ยังไม่ชุบเลย
อยู่บันไดอยู่บันได
เอ้า มันตบซอมบี้อยู่โอ้มันเอาโรเบโลยิงซอมบี้
โอ้โหร้ายจังวะ ลูก special อยู่ไหนวะแชมป์ โอ้ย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 ยิงกู อยู่ห้องกลางห้องกลางป่ะไม่รู้อะ
มาวางกับดักไว้
นายจะเป็นฮีโร่นะเพื่อนถ้านายฆ่าพวกเราได้
หนุ่มคนไทยว่าหนุ่มฮัลโหล ไอ้คนไทย
ฮะ
คนไทย
คนไทยป่ะ มึงเจอกูแน่เมื่อกี้มึงเจอกูแน่
คนไทย เอา
เอ้าเหยียบแถบตาย
คนไทยเหรอพี่ คนเอาไม่นะคนไทย
โอ้ไม่
คนไทย
ถูกคนไทยป่ะ แล้วเสียงเหยียบแถบตาย
เหยียบแถบผม
บอกว่ามันต้องเจอคนไทย
เมื่อกี้เหยียบแถบมันร้องโอ้ยโอ้ย ตัวคนเดือดร้อนไม่ใช่ตัว hunter มันร้องโอ้ยโอ้ยก็เออ คนไทย มันบอกเอ้าคนไทยเหรอพี่
ได้อะพี่แล้วมันเสียงเขียวเหยียบแถบตายกูวางแถบไว้เฉยๆไอ้เหี้ย เดี๋ยวปะ ตายกันเยอะเฮ้ยมันมีแถบพวกมันปะ เฮ้ยตายดีครับตายตายดีครับตายตายดีครับออกครับ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ อ๋อเอาตังค์
ตายออก เอาตังค์ ไอ้เอ้ยมันจะชุบไอ้เหี้ยเนี่ยเหี้ยปืนขี่ไล่ไป
เนี่ยเราดูหน้าไม้ปักหลัง
ปักหลัง
เรา
ต้องให้ตัวแรกไว้แม่งย่อเข้ารูลงไปได้ แชมป์ยิงตูดแหกเลยเหี้ย
เรา
มันกันพิษใช่ไหมต้องเอาไฟยิง
ใช่
เอาลูกซองอะไรเหี้ยยิงกันโอ้ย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 เจ็บเจ็บ
ดูอยู่เปล่า มันจะดูอยู่นะ
น่าจะดู
อาจจะดูอยู่ก็ได้นะคนไทยเนี่ยเอ้าคนไทยแล้วพี่แม่งวิ่งโอ๊ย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 